สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ <laughs> รอวังเลยครับ ครับผม ครับ ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วโรงเรียนหยุดครับ วันนี้ อุ้ย จูโบมาก พี่ปอครับ พี่ปอครับ พี่ปอ พี่ปอครับ ขอกำลังใจสอบสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อุ้ย ขอให้ติดคณะที่อยากเข้านะครับ ก็สู้ๆนะทำให้เต็มที่
ครับ
อย่ากดดันตัวเอง
พี่ปอหนูได้ไปแสดงซีรีส์กับพี่ด้วย
รอ
ใช่ ที่เป็นเอ็กต้าในที่พี่หมื่นฟ้าแข่งบอล
อ๋อ
ที่คนเยอะๆ ใช่ หนูเคยสวัสดีพี่ปอไปแล้วรอบหนึ่ง ครับครับ
ร้อนมากเลยวันนี้
พี่อูคะขอกำลังใจสอบสัมภาษณ์หนูเรียนนิเทศจะเรียนนิเทศ
นิเทศมหาลัยอะไรอ่ะ
ใช่ ศรีปทุมครับ
เก่งมากครับเออ
ขอ <laughs> ใช่ใช่
กำลังจะสัมภาษณ์ใช่ไหมวันนี้เหรอ
ไม่วันที่สอง final อี พี แล้วหนูก็เดี๋ยวหนูจะ warp ไปด้วย
ทำได้แน่นอนครับ
ครับผม
ติดแล้วบอกผมด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวแท็กหาเลย
เทศมหาลัยอะไรอ่ะ มากครับเออ จะกำลังจะสัมภาษณ์ใช่ไหมวันนี้เหรอ
ไม่วันที่สอง final อี พี แล้วหนูก็เดี๋ยวหนูจะ warp ไปด้วย
ทำได้แน่นอนครับ ติดแล้วบอกผมด้วยนะ
พี่โอ
มากับแก๊งเพื่อนแอบรักเหรอวันเนี้ยมากับแก๊งเพื่อนแอบรักเหรอวันเนี้ย
ครับผม เออ ครับครับครับผม
ผมกลับไปยิ้มให้แล้วกัน
เออ อ้าพี่ก้อง พี่ก้องครับ พี่ก้องครับขอกำลังใจหน่อย
ไม่รู้อ่ะจะไว้กดได้นะ
อ้าว พี่ก้องครับ พี่ก้องครับ พี่ก้องครับขอกำลังใจหน่อย พี่โลครับ ขอกำลังใจสอบสัมภาษณ์ได้ไหม จะเข้ามหาลัยแล้ว ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ครับผม ตัวเล็กมากสวยมาก เห็นตั้งแต่เดินมาตรงนี้แล้ว
สวัสดีครับ